ไปต่อกันดีกว่านะฮะสำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้ครับผมไปเช็คกันสักหน่อยนะฮะสำหรับ 9 สาขานะฮะที่เปิดให้ทุกคนนั้นได้ร่วมเสนอรายชื่อร่วมกันโหวตเข้ามานะฮะในส่วนของงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 นะฮะมีอะไรบ้างติดตามเลยครับสำหรับ 9 สาขารางวัลขวัญใจมหาชนนะฮะในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 นั้นนะครับวันนี้เรามาเช็คสักหน่อยครับว่า 9 สาขานั้นมีอะไรบ้าง cover เพลงลูกทุ่งชายขวัญใจมหาชน cover เพลงลูกทุ่งหญิงขวัญใจมหาชน ลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน ลูกทุ่งอินดี้ขวัญใจมหาชน ลูกทุ่งดาวรุ่งชายขวัญใจมหาชน ลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงขวัญใจมหาชน ลูกทุ่งชายขวัญใจมหาชน ลูกทุ่งหญิงขวัญใจมหาชน และลูกทุ่งกลุ่มขวัญใจมหาชนครับ ก็ยังมีเวลากันนะครับที่จะร่วมกันเสนอรายชื่อและก็ร่วมกันโหวตนะฮะจนถึงวันที่ 7 กรกฎาคมนี้ ก่อนจากกันไปขอบคุณไปด้วยนะครับกับแชมพูปิดผมขาวแคบิวแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย